วันก่อนนะมีคำถามมีน้องคนหนึ่งว่ากำลังจะไปออกเดท พี่คะหนูเจอผู้ชายที่ perfect มากที่รวยมากหน้าตาดีมากแล้วหนูจะไปเดทกับเขาแล้วหนูมีความรู้สึกว่าหนูไม่คู่ควรกับเขาหนูควรจะทำยังไงดี topic นี้เดี๋ยวฉันบอกให้ว่าทำยังไง วันนี้เราจะมาคุยว่าทำยังไงให้มั่นใจตั้งแต่ออกก่อนออกรบก่อนออกเดท <coughs> ขอโทษด้วยวันนี้จะไอเยอะหน่อยเพราะว่าเป็นหวัดอยู่ แต่ด้วยความที่ว่าเจอคำถามนี้มาเมื่อวาน แล้วมีความรู้สึกว่าเออฉันต้องตอบ มีคนส่งเข้ามาใน Instagram ฉันบอกแล้วนะ ฉันมี Instagram อยู่ตรงนี้ ใครอยากคุยอยากพูดคุย อยากทักไปขอความช่วยเหลืออยากพูดคุยเรื่องชีวิตความรัก add ฉันมาได้ แต่ไม่ได้ตอบทันทีนะ จะพยายามตอบเมื่อมีเวลาว่าง เพราะฉะนั้น อยากไปเป็นเพื่อนกัน อยากมาคุยกัน add Instagram มาได้ เพราะเดี๋ยวจะลงคอนเทนต์ใน Instagram แล้ว ตอนนี้ว่างแล้วจ้ะ โอเค กลับมาถึงคำถามสวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับเบนซ์อีกแล้ว กับเพื่อนคุยและต้อนรับสู่ YouTube นี้นะคะ ใครที่อยากมาเป็นเพื่อนกันก็อย่าลืม Subscribe และ add Instagram มาเป็นเพื่อนกันได้นะ สาวๆ ทั้งหลาย เนื่องจากว่าที่ว่ามีคนถามว่าเออเนี่ยไม่มั่นใจนู่นนี่นั่น จริงๆอะสิ่งที่เราจะมั่นใจได้นะ แกอย่าเอา mindset ให้คนอื่นที่ดีกว่าแก แกต้องรู้จักรักตัวเอง ฉันบอกทุกคลิปย้ำทุกคลิป แกต้องรักตัวเอง แกต้องเอาคนตัวเองมาเป็นที่ตั้ง เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ <coughs> แต่ไม่ใช่แบบ อะไรก็ตัวเองหมด อันนั้นก็ self-center ก็ไม่ได้ รักตัวเองคือแกต้องรู้คุณค่าตัวเองก่อน ก็แค่ถือว่าออกไปเจอเพื่อนใหม่ ออกไปเจอคนคุย มึงอย่ามี mindset ไปจากบ้านว่าคนนี้คือคู่ในชีวิต ไม่ใช่แกเพิ่งคุยกับเขาได้อาทิตย์เดียว ยังไม่ได้รู้จักเขาตัวตนที่แท้จริง ยังไม่รู้ผู้ชายคนนี้เป็นไง เป็น serial killer หรือเปล่า เป็นอาชญากรหรือเปล่า มึงก็วาดฝันแต่งงานไปนู่นแล้วใส่ชุดแต่งงานแล้วมีลูก3คนแล้วไม่ใช่ มึงอย่ามี mindset อย่างนั้น เข้าใจไหม แกต้องมี mindset ว่าออกไปเจอเพื่อนใหม่ ออกไปทำความรู้จัก ไปดูที่ผู้ชายเป็นอย่างที่แกคิดหรือเปล่า ผู้ชายที่แกชอบและแกกลัวไปจากบ้าน เป็นเพราะอยู่ที่ความคิดแก แกให้เครดิตผู้ชายมากเกินไป ให้ผู้ชายเป็นในคนที่แกกำลังมองหา ให้ผู้ชายเป็นในคนที่เขาไม่ได้เป็น แกเข้าใจฉันไหม ไอ้แค่การงานดีหรืออะไรดีอ่ะ มันไม่ใช่แค่เขาคนเดียวในโลก แกมองแค่เขาเป็นแค่หนึ่งในคนที่ประสบความสำเร็จก็พอ แล้วแกก็มั่นใจไปว่าเออฉันหาได้ดีกว่านี้นะ เพราะฉะนั้นเขาเป็นแค่หนึ่งใน choice ของฉันเท่านั้น และฉันบอกเสมอการไปเดท แกอย่าไปเดทแค่คนคนเดียว แกต้องไปเดทหลายๆคนให้ชีวิตได้มี option เมื่อไหร่ที่แกมี option แค่ option เดียว แกเริ่มตัดข้อสงสัย red flag แกเริ่มไม่เห็น แกเริ่มตาบอด เพราะฉะนั้นแกต้องเปิด option ให้ตัวเองไว้สาวนะ วันนี้อาจจะพูดเร็ว เพราะเวลาพูดอะพยายามพูดให้เร็ว เพราะว่าไม่จะได้ไม่ไอ <coughs> เพราะฉะนั้นเวลาไปเดท แกต้องไม่คิดไปจากบ้านว่าผู้ชายนี้คือเนื้อคู่ฉัน ผู้ชายนี้คือคนที่ฉันจะแต่งงาน แกไม่ต้องให้ผู้ชายสูง up high ไป ผู้ชายต่อให้ประสบความสำเร็จเท่าไหน รวยแค่ไหนอะถ้าเขาเจอคนที่ชอบ ถ้าเขาติดต่อมาหาแกเขาทักมาหาแกในโปรไฟล์แก แสดงว่าเขาเห็นในสิ่งที่เขาชอบในตัวแก เหมือนเวลาฉันเห็นผู้ชายอะถ้าฉันจะ flirt หรือจะจีบผู้ชายจะทอดสะพานฉันบอก I like what I see ผู้ชายก็เหมือนกันการที่ต้องตอบฉันมา he like what he see, believe me, it's the same thing. You like what you see, he like what he see. That's how you guys click and talk, okay? <coughs> เพราะฉะนั้นแกไม่ต้องห่วงแล้วบางคนบอกโอ้ต้องใช้กระเป๋าแบรนด์เนมต้องนู่นนะไม่จำเป็นฉันบอกไว้เลย มีน้องคนนึงบอกว่าเวลาหนูไปเดทหนูต้องใช้แบรนด์เนมหนูต้องเป็น high value woman กำลังเข้าใจผิดพี่บอกไว้เลย การที่เป็น high value woman ไม่ใช่การที่แกใช้ของแพง แต่ถูกต้องที่แกต้องดูตัวแลตัวเองตั้งแต่หัวจรดตีน ไม่ใช่ไปเล็บดำผมเผ้าไม่สระออกไปเจอผู้ชายมันเยอะอย่างนี้ไม่ใช่ High value woman คือมันเริ่มจากแกที่แกรักตัวเองและรู้จักตัวเองดีพอ ไม่ใช่การที่แกใช้แบรนด์เนมถือกระเป๋าชาแนลไปรองเท้า Prada ไปแล้วแกเป็น High value woman ถ้าแกไปแบบ broken แต่แกใช้ของแบรนด์แกก็ไม่ได้เป็นผู้หญิงที่ stand out เลย ฉันบอกเลย มันต้องเริ่มจากภายในแล้วผู้ชายใน100%ฉันบอกเลยผู้ชาย 98%ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแกใช้กระเป๋าแบรนด์อะไร หรือเสื้อผ้าแบรนด์อะไร หรือรองเท้าแบรนด์อะไร มันไม่ได้อยู่ที่จุดสนใจของผู้ชายเลย ยกเว้นผู้หญิงด้วยกันที่มองเห็นแกว่าโอ้ชุดนี้เสื้อผ้าดูดีน่าจะของแพงนู่นนี่นั่น ผู้ชายไม่ได้มอง detail ตรงนั้น ถ้าจะให้พูดความจริงกันตรงนี้ผู้ชายสิ่งแรกที่มองอาจจะไม่ใช่หน้าแกด้วยซ้ำอาจจะนมแกหรือตรงไหนแกด้วยซ้ำนี่คือความจริง นี่คือความจริง แกไม่ต้องมาด่าฉันนี่คือความจริง <coughs> เวลาแกเจอผู้ชายแกไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสายตาผู้ชายที่มองไม่ได้อยู่ที่แบรนด์เสื้อผ้าหรือรองเท้าหรือกระเป๋าที่แกถือไปแกเชื่อฉันดิสายตาผู้ชายไม่รู้อยู่ตรงไหนฉันเชื่อแกไม่ที่นมก็ตรงไหนของแกสักอย่างหนึ่งบางครั้งอาจไม่ใช่หน้าแกด้วยซ้ำมันอาจจะมองหน้าแกแต่สายตาความคิดมันไปไกลแล้วมึง ความคิดของผู้หญิงเวลาเจอผู้ชายที่ถูกใจโอ้ยผู้ชายคนนี้มันใช่มันตรงสเปคฉันจะเป็นสามีในอนาคตแต่ความคิดผู้ชายเวลาเจอผู้หญิงถูกใจ อยู่บนเตียงแล้วค่ะ อยู่ห้องนอนแล้วค่ะ คิดได้แค่นั้นจ้ะเพราะฉะนั้นนะสาว ไม่ต้องกลัวไปจากบ้านว่าเจอคนที่ใช่กว่า เออ คนที่แบบรวยกว่านู่นนี่นั่น แต่คำถามสองคำถามที่จะบอกแก ถ้าแกเจอสองคำถามนี้เวลาไปเดทวิ่งเลยสาวรองเท้าไม่ต้องใส่แล้ววิ่งทิ้งไปเลยไปเดทไม่ต้องใส่รองเท้าแพงเผื่อมันเจอคำถามนี้มึงจะได้ไม่ต้องหันไปหยิบรองเท้ามึงวิ่งเลย ฉันเคยไปเดทแล้วผู้ชายบอกว่า I don't believe in spend money on women. I don't believe spend money on women. ถ้าผู้ชายบอกแกว่าเขาไม่เชื่อในการใช้เงินกับผู้หญิง <coughs> มึงวิ่งเลยสาว มึงวิ่งให้ไกลเลย มึงวิ่งให้ไกลเลย แล้วคำตอบที่มึงบอกมันกลับไปเลย "I don't believe to sleep with a man that saying that." ฉันไม่รู้ว่าความหมายของมันคืออะไร แต่ฉันรู้ว่าถ้าผู้ชายที่พูดอย่างนั้นว่าเขาไม่เชื่อในการให้เงินผู้หญิง หรือใช้เงินไปกับผู้หญิง ถ้ามึงแต่งกับมันไป มึงหลงความหล่อหลงคารมมัน มึงตาย มึงตาย มึงเลี้ยงมันแน่ แล้วการที่มันบอกมันไม่เชื่อกับการที่ต้องมาใช้เงินกับผู้หญิงอะ มึงคิดดูดิ ถ้ามึงกำลังหา provider หาคนที่มาดูแลมึง หรือหาคนที่เดินไปด้วยกันในอนาคต มันไม่ใช่ choice ที่ดีเลย ฉันบอกเลยมันไม่ใช่ choice เลย <coughs> เพราะฉะนั้นมันต้องการมึงเพื่อฟรี ฉันบอกเลย ฉันแปลความหมายเดียวของฉันเลย มันอยากได้มึงฟรีๆ มันอยากได้มึงฟรีๆ โดยไม่ลงทุน เพราะฉะนั้นถ้ามึงเจอคำถามนี้ ต่อให้มันหล่อ มันรวย มันงานการดีแค่ไหน เจอคำถามนี้หรือคำพูดนี้ประโยคนี้ไปวิ่งเลยสาว ฉันแนะนำแกว่าวิ่ง วิ่งให้ไว วิ่งให้เร็ว นะ แล้วอีกอย่างถ้าแกไปออกเดท ถ้าไปออกเดท แล้วเจออีกคำถามที่แบบว่า มันจะ test แกก่อนกับคำถามก่อนหน้านี้ปูทางมาให้แกก่อนเลยแบบ เออเนี่ยนะ ผู้หญิงที่ดีเป็นอย่างนี้ ผู้หญิงส่วนมาก <coughs> ผู้หญิงส่วนมากเห็นแก่เงิน เดทฉัน ฉันเจอ gold digger ถ้าแกได้ไปยินประโยคนี้แกฟังเลยนะ มันจะปูทางมาก่อน ผู้หญิงสมัยนี้ I believe in love, I believe in destiny, I believe in soulmate, but then ผู้หญิงสมัยนี้เป็น gold digger มองหาแค่เงินฉันอย่างงู้นอย่างนี้ มึงบอกไว้เลย มึงบอกไว้เลย มันปูทางมาให้มึงแล้ว เพื่อที่ให้มึงอ่ะเป็นใคร เป็นคนดี ฉันเป็นคนดี ฉันรัก โปรดเลือกฉัน pick me, pick me แกจะกลายเป็น pick me girl ทันที pick me girl คือแกไม่มีตัวเลือกอื่นแล้ว นอกจากไอ้ผู้ชายคนนี้ไม่เลือกแกแล้ว แกตาย แกตายแน่ชีวิตนี้ แกไม่มี choice อื่นแล้ว เพราะฉะนั้นสาวอย่าเป็น pick me girl ถ้ามันไม่ใช่กับแก next หาคนใหม่ นะ ไม่ต้องไปแบบโอ๊ยแล้วถ้าไอ้พวกที่แบบเออฉันเจอแต่ gold digger นู่นนี่นั่น ฉันน่ะเคยให้ผู้หญิงอย่างงู้นผู้หญิงอย่างนี้ให้ผู้หญิงคนนี้เยอะมากสุดท้ายเขาก็ไปคนอื่นเขานอกใจฉัน ฉันบอกแกเลยนั่นแค่ one side story แกได้ฟังมาแค่ข้างเดียวของเรื่องราว แกไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันให้ผู้หญิงคนนั้นจริงหรือเปล่า หรือผู้หญิงคนนั้นนอกใจจริงหรือเปล่า หรือมันแค่ excuse เฉยๆ เข้าใจไหม แกไม่รู้ด้วยซ้ำมันให้จริงหรือเปล่า หรือมันเคยให้หรือเปล่า หรือมันมีเงินจริงหรือเปล่า มันแค่ต้องการปูทางเพื่อให้แกไม่ต้องหวังและ expect อะไรจากมัน พอเวลาแกจะอ้าปากขอความช่วยเหลือหรือให้มันช่วยอะไรหรือช่วยหาอะไรก็ตาม มึงก็จะคิดไปถึง story ที่มันบอกมึงว่า มันเจอแต่ผู้หญิงอย่างนี้มา มันเจอแต่ผู้หญิงเห็นแก่ตัวมา มันเจอแต่ผู้หญิงที่เอาจากมันมา มึงก็จะเป็นคนดี มึงก็จะกลายเป็นคนที่ให้มันให้มันให้มันเพราะอะไร เพราะมึงชอบมัน มึงหลงมัน มึงอยากให้มันได้เจอผู้หญิงที่แตกต่าง มันอยากให้มึงอยากให้มันเห็นว่า ฉันเนี่ยเป็นคนที่ดีที่สุดที่ you เคยเจอมา มันไม่ work สาว ฉันบอกไว้เลย ถ้ามึงเจอสองเรื่องราวนี้ มึงวิ่งให้ไกล มึงวิ่งให้เร็ว จริง ๆ นี่คือเรื่องจริงที่ผู้ชายมันเส้น แกบอกโอ๊ยฉันอยากได้รักดีๆ ฉันไม่อยากเล่นเกม แต่แกรู้ไหมผู้ชาย100% 99.99มันเล่นเกมกับแกอยู่ ก่อนที่แกจะเป็นคนดี แกรักตัวเองก่อน เป็นคนดีของตัวเองก่อน ไปเป็นคนดีของผู้ชายที่มันไม่ได้รักแกที่มันไม่ได้ชอบแกเพียงแค่จะใช้แก เพื่อเป็นอะไรก็ตามที่เป็นสะพานหรือเป็นตัวช่วยเพื่อให้มันไปถึงฝั่งฝัน แกเชื่อฉันนี่ถ้าผู้ชายมันชอบใครสักคนหรือมันรักใครสักคน มันไม่อยากให้แกลำบาก มันอยากให้แกได้สิ่งที่ดีที่สุด มันไม่มีข้ออ้าง มันไม่มีตัวเลือก หรือถ้าจะแบบมันมีเมียมากี่คน มีผู้หญิงมากี่คน มันนอนด้วยมากี่คนแกเชื่อไหม ถ้ามันซ่อนตัวจากแกได้ มันสมมุติว่ามันมีแกเป็นคนแรกได้ มันสมมุติแล้ว แกเชื่อฉันนี่ มันไม่นั่งมายกตัวอย่างให้แก bad experience ว่าเจอผู้หญิงที่แย่มาขนาดไหน แกเชื่อฉัน มันจะพยายามที่จะซ่อนให้ได้มากที่สุด เพื่อให้มันเป็นคนที่ดีที่สุดในสายตาแก เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่แกได้ฟัง story ที่ผู้ชายเล่าแก ให้แกเชื่อในหัวไว้ครึ่งหนึ่งเลยว่าโกหก50%แกจริง นี่คือเรื่องจริง เพราะฉะนั้นหรือแกไปเดทแล้วได้ยินเรื่องราวของเมียเก่าของผู้ชายคนนั้น ฉันบอกไว้เลยการที่ผู้หญิงพูดอะไรสักคนเกี่ยวกับผู้ชายคนนั้นนะ <coughs> มันต้องมีเหตุและผล มึงอย่าไปเชื่อตามผู้ชายบอกว่าโอ๊ยผู้หญิงแฟนเก่าฉันมันบ้า no สาว มันมีเรื่องราวแกเชื่อฉัน มันมีเรื่องราวทุกเรื่องที่พูด เหมือนภาษาไทยไม่มีมูลหมาไม่ขี้ เพราะฉะนั้นนะ ฉันบอกแกไว้เลยว่า อย่าไปหลงเชื่ออะไรที่มันไม่คู่ควรแล้วอันเลิกเป็นคนดี ฉันย้ำทุกคลิปเลิกเป็นคนดี เลิกเป็นคนดี เลิกกันได้หรือยังเลิกเป็นคนดี การที่เป็นคนดีหรือการที่แบบพยายามที่จะเป็นคนดีในสายตาคนอื่น การเป็น people pleaser มันไม่ได้ช่วยให้แกดีขึ้น แกเชื่อไหม การที่ฉันเริ่มรักตัวเองและเห็นตัวเองเป็นที่ตั้งอะมันช่วยอะไรฉันได้เยอะมาก เมื่อไม่นานมานี้ ฉันมีเพื่อนคนหนึ่งฉันยกตัวอย่างเลย ฉันมีเพื่อนคนหนึ่งที่แบบพูดว่าฉันอะพูดอะไร หรือกล่าวหาฉัน ฉันในความรู้สึกฉัน ฉันคิดว่าเขากล่าวหา หรืออาจจะไม่ได้กล่าวหา พูดว่าฉันพูดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เกี่ยวกับเขา โดยที่ตัวฉันไม่ได้พูดเลย แต่ฉันไม่แก้ตัวนะ ฉันไม่แก้ตัวและฉันก็ไม่อะไรทั้งนั้น ฉันบอกอือหือแล้วก็มีความรู้สึกว่าต้องขอโทษไหมเนี่ย ในความรู้สึก moment นั้นคือคิดในใจว่ากูต้องขอโทษไหม เพราะว่าในความรู้สึกฉัน ในสิ่งที่เขา accuse มาหรือสิ่งที่เขาพูดมากูไม่ได้ทำ แกเข้าใจความรู้สึกไหม แล้วฉันมีความรู้สึกว่า whatever คือแบบ คนจะเชื่อในสิ่งที่เขาอยากจะเชื่อ แกเข้าใจไหม มันไม่ แกแก้ตัวอะไรไป มันก็ไม่ได้เข้าสมองเขา เมื่อเขาเชื่ออันนั้นไปแล้ว เพราะฉะนั้นทุกวันนี้ใครจะเข้ามาในชีวิตฉัน ฉัน welcome ถ้าเข้ามาแล้ว โอเค เราโอเคกันได้ แต่ใครจะเดินออกไปเป็น choice ของทุกคนเลย ใครจะอยู่กับฉันอยู่ ใครอยากเดินออกไปเป็น choice ฉัน respect everybody choice เลย ฉันไม่ perfect ฉันเป็นเพื่อนที่ดี เป็นคนที่ดีกับทุกคนได้ไม่หมด ฉันยอมรับเลย ฉันไม่ใช่คน perfect <coughs> แม้แต่แฟนฉันอ่ะเขาบอกว่าเขารู้ตั้งแต่เดทแรกเลย ฉันไปสาย1 ชั่วโมงในเดทแรกเลย เพราะฉะนั้น ฉันเป็นคนอย่างที่ฉันเป็น ฉันต้องหาคนที่เขารับได้ในสิ่งที่ฉันเป็น I have to find my person ถ้าฉันต้องไปคบกับทนายหรือ lawyer ที่เขาตรงต่อเวลา แกคิดสภาพฉันดิแล้วกูสายตลอดอะมันจะไปกันรอดไหมมันก็ไม่รอด เพราะฉะนั้น จงเป็นตัวเองรักตัวเองแต่ไม่ใช่เป็นคนที่แย่นะ แกบอกฉันบอกเลิกเป็นคนดีใน relationship แต่ไม่ได้บอกให้มึงเป็นคนที่ร้ายแรงหรือคนที่แย่นะ ความหมายคนละเรื่องกันเลยนะ แค่บอกว่าให้แกเลือกตัวเองก่อนนะ เลือกตัวเองก่อน รักตัวเองก่อน แล้วไม่ใช่แบบไปทำร้ายกับคนอื่นนี้ก็ไม่ใช่นะนั่นก็เวอร์ไปนะ วันนี้เป็นหวัดจริง ๆ ควรจะ save ไว้ แต่ด้วยความที่ฉันเจอคำถามมาที่แบบ พี่คะไปเดทแล้วผู้ชายมันดีกว่าเราทำไง แกต้องไม่คิดว่าผู้ชายดีกว่าแกไง แกคิดเพียงว่าแค่ไปเจอเพื่อนใหม่ไปเจอคู่เขายังแกยังไม่รู้เลยว่าต่อไปแกจะคบมันหรือเปล่า ไม่ใช่คิดไปจากบ้านว่ามันเป็นผัวแกแล้วเมื่อ3 ปี3ชาติที่แล้วไม่ใช่ เพราะฉะนั้นคำถามนี้เรามีคำตอบ แล้ววันนี้ก็แค่มาทักทายจริง ๆ เสียงฉันหายมาก ฉันควรจะพักเสียง แต่ด้วยความที่มันเจอคำถามแล้วกลัวจะลืมไง นะ ฉันก็ไม่รู้อ่ะจากประสบการณ์จากความคิดฉันมันจะถูกหรือผิด ฉันแค่มาแชร์ประสบการณ์ และหวังว่ามันจะกระตุ้นต่อมพวกแกให้แกคิดได้ในบางส่วนในบางคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ แล้วอย่าลืม add IG มาเป็นเพื่อนกัน รักนะจุ๊บจุ๊บ